สวัสดีนะครับพี่ๆสวัสดีนะครับ อ่าพบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับก็กลับมาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีพระแท้พระดีพระสวยนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวน พระของผมผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวน ด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือเป็นพระร่วงครับ พระร่วงวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนื้อหามวลสารไปดูพระกัน แต่ว่าก่อนอื่นผมขอเล่าประวัติก่อนนะครับว่ามีใครอธิษฐานจิตปลุกเสกบ้างนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับประวัติที่ไปสืบค้นมานะครับถือได้ว่าพระรุ่นนี้เป็นพระร่วงแห่งแดนเหนือเลยก็ว่าได้นะครับ พระร่วงรุ่นนี้นะครับเป็นพระร่วงรางปืนวัดพระสิงห์ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับประวัติการสร้างพระนั้นเป็นการสร้างพระพิธีเดียวกันกับพระกิ่งเมืองงายนะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรเมืองงายเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ของล้านนาเลยก็ว่าได้ ในพิธีนั้นมีในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมพร้อมด้วยพระนางเจ้านะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่าน เสด็จเททองหล่อเป็นนำฤกษ์นะครับนะในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จเททองนำฤกษ์ จัดสร้างโดยจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีพันตำรวจเอกนิรันดรชัยนามผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในขณะนั้นเป็นประธานในการจัดสร้าง วัตถุประสงค์นั้นก็เพื่อหาหาทุนนะครับในการสร้างอนุสาวรีย์และสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งในการครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั้นท่านได้เสด็จท่านได้เสด็จไปบวงสรวงดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยแปด นะครับ สำหรับพิธีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับมีพิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จมาเป็นประธานในพิธีณพระอุโบสถนะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับทรงเททองเป็นปฐมฤกษ์นะครับทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับท่านสมเด็จพระสังฆราชปุ่นสุขเจริญสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเจ็ดนะครับทรงดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานและพระอาจารย์ไสวสุมโนวัดราชนัดดารามหาวิหารกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าพิธี สำหรับรายนามเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวฟังนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ มีหนึ่ง พ่อท่านคล้ายวัดจันดีจังหวัดนครศรีธรรมราช สอง พระเทพวิสุทธิเมธีเจียวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร สาม พระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพมหานคร สี่ พระครูโสพลกัลยาณมิตรเสงวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานคร ห้า พระครูปลัดสงัดคณิสโรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หก หลวงพ่อกก วัดดอนขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด หลวงพ่ออั้นวัดพญาติการามจังหวัดอยุธยา แปด หลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือจังหวัดอยุธยา เก้า หลวงพ่อนอวัดท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบเอ็ด พระครูพิพัฒน์สิริธรหรือหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง สิบสอง หลวงพ่อนำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง สิบสาม หลวงพ่อเล็กวัดดินแดงจังหวัดนครปฐม สิบสี่ หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์จังหวัดลพบุรี สิบห้า หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือจังหวัดนนทบุรี สิบหก พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงพ่อทิมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ และในครั้งนั้นท่านครั้งที่ท่านมาร่วมพิธีนั้นท่านได้นำหลวงพ่อทวดเนื้อว่านที่จัดสร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับนำมามอบให้แก่วัดพระสิงห์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยทำให้มีหลวงปู่ทวดปี ศูนย์หก นั้นกระจายอยู่ที่ภาคเหนือเป็นจำนวนมากนะครับแต่ต้องดูว่าแท้ไหมเท่านั้นนะครับ เพราะมีของเก๊นะครับครั้งนั้นหลวงพ่อทิมท่านได้นำไปด้วยนะครับ สิบเจ็ด หลวงพ่อแดง วัดบางเกาะเทพศักดิ์จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานปลุกเสกนั้นมากมายจริงๆนะครับ สำหรับพระร่วงหลังรางปืนนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเรียกว่า หายากนะครับแท้ๆแล้วก็ เนื้อหามวลสารพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกผมได้กล่าวรายนามไป ถือได้ว่าสุดยอดแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมก็สุดที่จะพรรณนานะครับ นี่คือพระร่วงวัดพระสิงห์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับนะครับล่องลึกนะครับล่องลึกนะครับล่องลึกนะครับ ผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับพี่ๆหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับฟังจากรายนามที่อธิษฐานจิตปลุกเสกถือได้ว่าโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสด้วยนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนั้น โอ้โหสุดยอดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ นี่คืออ่าเป็นพระร่วงนะครับ ดูครับเป็นพระร่วงนี้เขาก็จะเชื่อได้ว่าเป็นอ่าเป็นเป็นพระที่ มีความเข้มขลังนะครับหน้าขอมเลยนะครับนะเป็นพระยืนปางประธานพรนะครับนะครับปางประธานพร นะครับเป็นยืนประธานพรก็ไม่ชัดเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คราบเดิมๆเลยนะครับ เก่าไปตามอายุนะครับ นี่ครับศิลปะขอมนะครับ พระร่วงครับ พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลว่าอย่างนั้นนะครับนะพุทธคุณครอบจักรวาลครับ เพราะว่าเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นถือได้ว่าสุดยอดมากนะครับมา ท่านหลวงหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ก็ไปนะครับ อาจารย์นามวัดดอนศาลาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับถือได้ว่ารวมสุดยอดเกจิคณาจารย์ก็ว่าได้นะครับ ดูครับพี่ๆนะครับหากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ชมชัดๆนะครับนะเป็นพระนี้เป็นพระที่เก่านะครับมีของเกนะครับต้องต้องของเกเลียนแบบต้องดูให้ดีนะครับ นะครับดูครับ สวยงามมากนะครับพี่ๆนะครับดูครับ ดูพระพักตร์ของพระนะครับบ่งบอกถึงความเข้มขลังนะครับ ชัดมากนะครับพระถือได้ว่าปั๊มออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ มีคราบด้วยนะครับ สวยงามครับพี่ๆดูครับ นี่คือพระร่วงวัดพระสิงห์นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพระพักตร์ของพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับมีความคมชัดมากครับดูครับเห็นไหมครับ หากพี่ๆสนใจนะครับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับดูครับเป็นพระปางประธานพรนะครับพุทธคุณนั้นจะเน้นหนักไปทางอยู่ยงคงกระพันนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่า ลายนามเกจิที่มาที่ฐานจิตปลุกเสกนั้น พุทธคุณครอบจักรวาลครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าพุทธคุณนั้นครอบจักรวาล อย่าลืมนะครับเป็นพระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จเป็นประธานในพิธีนะครับอย่าลืมนะครับเป็นพระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จเป็นประธานในพิธีนะครับโอ้สุดยอดครับ ต้องห้อยนะครับพี่ๆนะครับต้องโอ้นะครับ ในหลวงเสด็จนะครับในในปีนั้นเลยนะครับดูครับนะฮะ ดูครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ เจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ดีนะครับนะฮะดูครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับแต่ไม่รู้กล้องผมชัดหรือเปล่า <laughs> นะครับ โอ้ประวัติภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้เล่าไปแล้วสุดยอดมากเลยนะครับดูครับ นี่ครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ ดูพิมพ์ทรงความเก่านะครับ สวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ พระองค์นี้นะครับ ผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ไม่หักนะครับ ถ้าเก๊ผมคืนเงินเต็มจำนวน รับประกันแท้ห้อยได้สบายใจนะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อสักครู่นี้ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งยุคจริงๆนะครับพี่ๆเอาละครับพี่ๆวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกนะครับ หากใครที่ได้เข้ามาฟังนะครับพี่ๆผมเชื่อได้ว่าหนึ่งเป็นการเล่าประวัติซ้ำอีกครั้งหนึ่งของของวัตถุมงคลรุ่นนี้ ผมเชื่อได้ว่าต้องมีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจแน่นอนนะครับ ไล่จากเกจิคณาจารย์ที่มาปลุกเสกโอ้สุดยอดจริงๆนะครับพี่ๆโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ